สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับผมเจอกับแอดอีกแล้วนะฮะ เอารูปสวยๆมาฝากกันครับ ดูกันให้เพลิน ดูกันให้จุใจ แคปหน้าจอกันให้พอนะครับผมก็ต้องบอกว่าสวยงามอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าชุดนี้เนี่ยก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยรู้สึกไม่ค่อยชอบชุดนี้ชอบชุดที่เอมมี่มากกว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยชอบชุดนี้มากกว่านะครับเอาเป็นว่าชุดไหนก็สวยเหมือนกันนะครับไม่ต้องคิดมากช่วงนี้น้องเสิร์ฟไม่หยุดเสิร์ฟรัวๆจริงๆนะฮะอ่ะย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะช่วงบ่ายนะฮะบ่ายของวันที่ 17 นี่แหละ น้องไปพิธีเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานนั่นเองครับผมบอกเลยว่าเอฟเฟกต์รุนแรงเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ามีแต่คนให้ความสนใจนะฮะสวยจริงๆนะครับผมงานนี้บอกเลยว่าสวยแบบสวยมากๆแล้วก็เป็นลุคที่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เห็นน้องแต่งสไตล์นี้ไหมแอดก็รู้สึกแปลกตาไปเหมือนกันนะครับแต่โอเครวมๆก็คือยังคงสวยเช่นเดิมนะครับนะ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่าการที่น้องเนี่ยไปร่วมงานระดับนานาชาติแบบนี้นะฮะช่วยเสริมภาพลักษณ์ในฐานะของศิลปินที่อยู่ในสายวัฒนธรรมบันเทิงระดับโลกจริงๆนะฮะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับผมแล้วก็แฟชั่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของลิซ่าเนี่ยหลายๆคนบอกเลยนะครับว่าอันนี้คือเรื่องที่เด่นแล้วก็แปลกใหม่นะฮะชวนตะลึงมากๆครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่บ่งชี้ว่านี่แหละฉันคือแฟชั่นไอคอนนะการแต่งตัวของฉันเนี่ยมันสะท้อนได้หลายอย่างจริงๆนะฮะบอกเลยว่าโอเคสวยมากๆครับผมไหนก็พูดเรื่องชุดมาแล้วนะครับแอดขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะพอดีไปนั่งอ่านคอมเมนต์มาเหมือนกันบางคนบอกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นชุดที่ไม่ถูกใจเอาซะเลยอะไรแบบนี้เหมือนที่แอดพูดไปต้นคลิปเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าคำว่าแฟชั่นเนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างมากๆนะฮะอย่างชุดเนี้ยโทนหลักก็เป็นแนวแบบพาสเทลนะฮะแล้วก็สีอ่อนอารมณ์แบบลาเวนเดอร์นะครับให้ความรู้สึกแบบนุ่มนวลนะฮะแล้วก็ยังมีความหรูหราอยู่ด้วยนะครับแล้วก็คือท่อนที่เป็น bodysuit เนี่ยก็เป็นแบบแขนยาวแนบเนื้ออะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเนื้อผ้าเนี่ยเป็นแบบลายแบบโปร่งพิเศษอะไรแบบนั้นนะฮะดีไซน์เนี่ยทำให้ดูเห็นโครงร่างชัดเจนมากๆครับผมมันดูแบบ modern จริงๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องโชว์ผิวพรรณมากเกินไปแต่ก็ยังใช้เขาเรียกว่า illusion ของผ้าเนี่ยทำให้น้องเนี่ยออกมาโดดเด่นนะครับนะแล้วก็ในส่วนของกระโปรงด้านล่างนะฮะก็เป็น layer เป็นชั้นๆนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นกลีบดอกไม้อะไรแบบนี้เนาะมันมีการสร้าง texture แล้วก็ volume ให้ดูธรรมชาติแล้วก็ดูมีมิติดูโรแมนติกอะไรแบบนั้นนะเอาเป็นว่าอันนี้คือแฟชั่นที่สวยจริงๆนะครับแล้วก็ต้องค่อนข้างจะอินอยู่ประมาณนึงนะซึ่งชุดประเภทนี้เนี่ยเป็นชุดที่เขาเรียกว่าเน้นงานฝีมือแล้วก็รายละเอียดมากกว่านะครับนะแล้วก็เป็นชุดที่เขาเรียกว่ามีความแตกต่างมากๆคือถ้าลิซ่าเลือกใส่เนี่ยจะเกิดความแตกต่างสุดๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกเหมือนกับเป็นงานศิลปะที่เดินได้อะไรแบบนั้นเลยนะอันนี้คือมุมมองทางด้านแฟชั่นแล้วก็ข้อมูลที่ไปนั่งอ่านมานะครับนะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เปิดใจแล้วลองดูดีๆครับผมเพราะว่าถ้าเป็นแอดเนี่ยแค่ลิซ่าใส่แอดก็ชอบแล้วนะครับและแน่นอนครับผมน้องเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่นักร้องอย่างเดียวนะครับผมน้องก็คือ มีเขาเรียกว่าผลงานภาพยนตร์ผลงานซีรีส์ผลงานแสดงอะไรแบบนั้นใช่ปะมันก็คือการบอกว่าเนี่ยน้องเนี่ยอยู่หลายวัฒนธรรมนะไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักร้องการเป็นศิลปินการเป็นนางแบบตอนนี้ก็คือบอกให้เห็นว่าน้องเนี่ยก็อยู่ในวัฒนธรรมของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ด้วยเช่นกันนะฮะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกแล้วนะฮะและแน่นอนครับผมในทางด้านของโซเชียลมีเดียเนี่ยโอเครูปของน้องเนี่ยไปไกลมากๆ engage ฉ่ำสิครับทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นได้นะคนสนใจมากคอมเมนต์กันกระหน่ำนะครับผมผู้คนคือแบบพูดถึงเยอะจริงๆนะฮะซึ่งในตัวงานเนี่ยก็มีแขกรับเชิญมากมายชื่อดังแต่มากันเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็จัดเป็นครั้งที่ 30 แล้วนะครับผมคืออยู่มายาวนานแล้วแหละแล้วก็มีคนชื่อดังไปกันเยอะนะครับแต่ลิซ่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายมหาศาลแล้วก็โผล่ไปที่งานนั่นเองนะฮะหลายๆคนก็ยังตั้งตัวไม่ทันนะครับผมบอกว่ายังไม่ move on จาก Emmy Award เลยน้องเสิร์ฟอีกแล้วน้องออกงานอีกแล้วนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมคนที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงระดับ global แบบนี้นะฮะคิวเขารออยู่แล้วนะครับผมคือเขางานเยอะตารางแน่นแน่นอนอ่ะถ้าเราไปดูตารางงานลิซ่าได้เนี่ยจะเห็นเลยว่าลิซ่าเนี่ยแทบจะไม่มีวันหยุดนะครับแล้วก็ส่วนตัวคิดว่าลิซ่าเนี่ยน่าจะต้องเตรียมตัวสำหรับงานนี้เอาไว้ก่อนล่วงหน้า Emmy Award ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยก็จะรู้ว่าหลังจากจบงานนี้จะมีงานนี้มาต่อนึกออกไหมน้องเป็นคนที่ต้องเตรียมตัวค่อนข้างจะนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยใส่ใจใน detail ต่างๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นชุดที่ไปร่วมงานเอ่ยอะไรเอ่ยน้องเตรียมไว้หมดนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งจริงๆแล้วก็สวยจริงๆนะฮะเล่าให้ฟังกันสั้นๆกับรูปสวยๆประมาณนี้เซฟเก็บกันไว้ครับผมทุกคน <laughs> รูปสวยจริงๆต้องเก็บเอาไว้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดดีไปก่อนสวัสดีครับ